สวัสดีจ้า คลิปนี้สิพาพี่น้องมาตัดสลัดนำกันเด้อจ้าพี่น้องเนี่ยค่ะ สลัดที่เราได้ปลูกไว้นะจ้า ตอนนี้เพิ่นกะพอกินแล้วเนาะจ้าเนี่ยจ้าพี่น้อง งามคักเด้อจ้าเนี่ยจ้า สลัดเรดโอ๊คเด้อจ้า เนี่ยค่ะพี่น้อง เขาก็จะปลูกใส่วงล้อรถไว้เด้อจ้า ก็มีอยู่แปลงตรง อันนั้นก็คือปลูกลงดินไว้จ้ะ จ้าพี่น้องเดี๋ยวเราก็มาตัดสลัดกันเลยเนาะจ้า สลัดถ้าสิให้รสชาติเพิ่นดีเนี่ยจ้าพี่น้อง เวลาที่เราเก็บอะจ้า ให้รดน้ำก่อนเด้อจ้าพี่น้อง เพิ่นก็สิซอยในเรื่องอ่า ลดความขมของเพิ่นเด้อจ้า
อันนี้อยากจืดนิดนึง ก็สิเอาแถวกลางออกก่อน
แล้วก็ ต้นกล้าที่เราเพาะเม็ดเนี่ยจ้า ระยะเวลาเก็บเกี่ยวอะจ้าก็คือประมาณสี่สิบห้ามื้อเด้อจ้า ถ้าเกินจากนี้คือรสชาติเพิ่นก็จะเริ่มแบบ มีความขมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเด้อจ้า
สิเอาแถวกลางออกก่อน
จ้ะ
เออเป็นตาแซ่บขนาด
จ้ะกำลังพอกินเด้อจ้า แล้วก็สิทยอยตัดเพิ่นออกไปเด้อจ้าพี่น้อง เพราะว่าเราปลูกค่อนข้างจะถี่กันเกินไปเด้อจ้า ที่นี่บางต้นเพิ่นก็จะจะบ่แตกกอเด้อจ้า เพิ่นก็สิยืดสูงขึ้นจ้าพี่น้องเนี่ยค่ะ
ย่อนออก
อย่างเช่นต้นเนี่ยจ้าพี่น้องเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวก็แตก อันนี้ก็ได้เต็ม อันนี้มันไปเนาะ
จ้ะ ก็จะกระถางนี้ก็เนี่ยค่ะ จะเหลือไว้แต่ขอบๆเด้อจ้ะ มากระถางนี้ต่อเด้อจ้ะ เดี๋ยวขอถ่ายรูปนะจ้ะจ้ะ
เห็นไหมโอเค
นะจ้ะพี่น้องนะคะ
อ่า
เอาไปกินกับส้มตำเด้อจ้า
ออกเอาตัวนี้
ค่ะ
ไปจานนี้เอา ไปเก็บไว้นั้น
จ้ะ
เราจะเป็น
ชุดนี้ก็จะเป็นเรดโอ๊คเด้อจ้ะ ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นเรดคอร์สจ้ะพี่น้องเนี่ยค่ะ เรดคอร์สตอนนี้ก็คือเราปล่อยให้เพิ่นติดดอกเด้อจ้ะ เพื่อที่เราสิเก็บเมล็ดเพิ่นพันธุ์เพิ่นจ้ะ จ้ะ ตัวนี้ก็จะเป็นอ่า เรดบัตเตอร์เฮดเด้อจ้ะเนี่ยจ้ะ ดอกกุหลาบเนี่ยจ้ะ อันนี้เราก็จะเก็บให้เพิ่น เก็บไว้เด้อจ้ะ ให้เพิ่น ออกดอกจ้ะ
ตัวนี้มันมันยืด
ค่ะ
มันแตก
ปลูกไว้ก็พอได้กินเด้อจ้ะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตัดแบ่งให้ อยู่ที่ทำงานเพิ่นไปกินนำเด้อจ้ะ เพราะว่า มันกินบ่ทันดอกจ้ะ เนี่ยค่ะ
มันกินให้ทัน เรียนแบบ
เวลาเพาะเราก็จะเพาะใส่ถาดเพาะกล้าแบบนี้เด้อจ้ะพี่น้องเนี่ยค่ะ มีประมาณร้อยห้าหลุมเด้อจ้ะ ร้อยสี่ร้อยห้าหลุมนะจ้ะ เนี่ยค่ะเราก็จะเพาะแค่ เต็มถาดนี่จ้ะพี่น้อง แล้วเราก็จะมาแยกใส่ ล้อรถแบบนี้เด้อจ้ะเนี่ยค่ะ ก็จะเพาะกินในแต่ละรอบอะจ้ะเพาะแค่เพาะกินในแต่ละรอบเนาะจ้ะ ค่ะ เพราะเราก็บ่ได้ปลูกขายเนาะจ้ะ ในส่วนของ อยู่หลังออฟฟิศเนี่ยจ้ะเนี่ยค่ะพี่น้อง อันนี้คือปลูกลงดินเด้อจ้ะ อันนี้เราก็ได้แยกต้นกล้าเพิ่น ก่อนที่สิหยุดสงกรานต์เด้อจ้ะพี่น้องเนี่ยค่ะ ถือว่าโตไวอยู่จ้ะ เพราะว่า ฝนมันตกเนาะจ้ะ เพิ่นก็จะใหญ่ไวแน่จ้ะเนี่ยค่ะ ก่อนที่หยุดสงกรานต์เนี่ยค่ะ กระต้นน้อยๆนึงเด้อจ้าเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นกวางตุ้งฮ่องเต้เด้อจ้าพี่น้องเนี่ยค่ะ อันนี้เขากะ เอาขี้วัว คลุกเข้าเด้อจ้าในแปลงเนี่ยจ้าแล้วเขาก็เอาต้นกล้าเพิ่นมาวางเลยเด้อจ้าเนี่ยค่ะ เนี่ยจ้าพี่น้องถาดเก่าเพิ่นเด้อจ้าที่ว่า เขาปลูกบ่เบิดเนี่ยจ้าเนี่ยค่ะ ที่เขาเพาะไว้เนี่ยจ้าเรดโอ๊คจ้าเนี่ยค่ะ ก็จะต้นประมาณส่ำนี้เด้อจ้า เขากะ ถึงเอา ไปปลูกจ้าเนี่ยค่ะ ช่วงก่อนสงกรานต์เพิ่นก็สิต้นส่ำนี้เด้อจ้าพี่น้อง นะคะพอได้ลงดินเราผ่านไปสิบกว่ามื้อก็ จะใหญ่ไวอยู่เด้อจ้าเนี่ยค่ะ จ้าพี่น้อง
เอามาลงตรงนี้
สลัดคันเพิ่นบ่ได้โดนแดดจัดๆเนี่ยจ้าพี่น้อง แล้วก็น้ำน้ำพอเนี่ยจ้าคือเพิ่นก็จะบ่ขมเด้อจ้า ของเราก็จะมีมุ้งเนี่ยจ้าพี่น้องเนี่ยค่ะ บังแดดเพิ่นไว้เด้อจ้า
เป็นเครื่อง
ค่ะก็จะมีกวางตุ้งฮ่องเต้เนี่ยจ้ะ เขาก็จะแซมไว้ทั้งข้างแปลงจ้ะพี่น้อง จ้ะ
อันนี้มันสู้แดด
เนี่ยจ้ะ ต้นใดที่เพิ่นทรงสูงๆแน่เนี่ยจ้ะเราก็สิตัดเพิ่นออกก่อนเนาะจ้ะเนี่ยจ้ะ พื้นที่ปลูกมันน้อยเด้อจ้ะพี่น้องเราก็จะค่อนข้างปลูกถี่กันจ้ะ เนี่ยค่ะ เพิ่นก็เลยแตกกอได้บ่เต็มที่จ้ะจริงๆเพิ่น
ก่อน
เพิ่นจะ กอใหญ่กว่านี้เด้จ้ะ
สิเอาอันใหม่ลง
ค่ะ เนี่ยจ้ะ ตัวนี้ก็จะเป็นเรดคอร์สเด้อจ้ะพี่น้องเนี่ยค่ะ ที่เราปล่อยเพิ่นไว้จ้ะ เพื่อเก็บเมล็ดพันธุ์เพิ่นเด้อจ้ะ เนี่ยจ้ะ สลัดเราสามารถเก็บเมล็ดพันธุ์เพิ่นไว้ได้เด้อจ้ะพี่น้องโดยที่บ่ต้องไปซื้อ ตลอดจ้ะ เนี่ยค่ะ อันนี้เรา เพิ่งเคยเก็บเมล็ดเด้อจ้ะสำหรับเรดคอร์สจ้ะแต่ว่าเรดโอ๊กนี่ก็คือ เนี่ยจ้ะเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งเรดโอ๊กเด้อจ้ะ เรดโอ๊กเขาจะมีเมล็ดพันธุ์ตลอดเด้อจ้ะ เขาก็จะเก็บเองจ้ะเนี่ยจ้ะ เนี่ยค่ะพี่น้อง ตัวนี้ก็คือเพิ่นแก่แล้วเด้อจ้ะเนี่ยค่ะ เพิ่นก็จะบานแบบซี่เด้อจ้ะ นี่ค่ะ ก็พอเก็บแล้วเด้อจ้าพี่น้องเนี่ยค่ะ นะคะ จังมื้อนี้เก็บช่อนี้ไปเนี่ยจ้า มื้อหลังก็สิมีตัวนี้บานอีกจ้า เนี่ยค่ะ ลองเก็บให้พี่น้องเบิ่งก็ได้จ้า ก็จ้าพี่น้องมันก็จะมีเม็ดน้อยๆอยู่ทางในเด้อจ้าเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เม็ดดำๆน้อยๆเนี่ยจ้าพี่น้องเนี่ยค่ะ บางทีเราเก็บบ่ทันน่ะจ้า เม็ดเพิ่นหล่นใส่กระถางเพิ่นก็จะงอกต่ออีกเด้อจ้าเนี่ยค่ะ ก็ค่อนข้างจะ งอกง่ายอยู่จ้า เม็ด เม็ดสลัดเนี่ยจ้า เนี่ยค่ะ นี่เราก็จะเก็บพันธุ์เองเด้อจ้า เนี่ยค่ะ ชุดนี้ก็กำลังเริ่มติดดอกแล้วจ้าพี่น้อง ค่ะ นี่จ้ะ นี่ก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งเด้อจ้ะ เนี่ยค่ะ
เดี๋ยวตัวนี้คือเป็นซี่
ค่ะพี่น้อง เนี่ยจ้า สลัดที่เราเก็บได้เด้อจ้า ที่เราเก็บได้เมื่อกี้นี่เด้อจ้าเนี่ยค่ะ ก็จะได้ถาดหนึ่งเด้อจ้า ค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อจ้า จังใดก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ